ขนมชั้นชาไทยเหนียวนุ่มหนึบ บังเอิญไปเห็นคนทำขนมชั้นรสนี้ใส่กล่องขายค่ะ ดูแล้วคล้ายกับแซลมอนมากๆ ขออนุญาตนำไอเดียมาต่อยอดนะคะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำชาแดงมา 10 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะเทใส่ลงไปในถุงกรองชา ถ้าอยากได้กลิ่นชาที่เข้มข้นมากขึ้น เพิ่มปริมาณใบชาได้นะคะ ตัวชาที่ใช้ป้าใช้ชาแดงตรามือตัวนี้นะจ๊ะ ไม่มีชายี่ห้อนี้ ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ ปรับสีกันเอาเองนะ นำน้ำเดือดมา 200 ml จากนั้นนำชาที่เตรียมไว้แช่ลงไปในน้ำเดือดค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที กดกดกดให้ใบชาจมลงไปในน้ำเดือดด้วยนะคะ ใครไม่มีถุงกรองชา ต้มน้ำในหม้อให้เดือด เสร็จแล้วเอาใบชาใส่ลงไปในหม้อแล้วแช่ทิ้งไว้ 30 นาที จากนั้นค่อยเอามากรองบนผ้าขาวบางแทนการใช้ถุงกรองชาก็ได้ หลังแช่ชาแล้ว ยกถุงกรองชาขึ้น บีบน้ำชาออกมาเล็กน้อย ตวงน้ำชาที่ได้ออกมา 120 ml ถ้าได้ไม่ถึง 120 ml เติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปได้เล็กน้อย นำน้ำชาที่ตวงได้เทลงไปในชามผสม ใส่น้ำตาลทรายลงไป 160 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ 3 ช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยเกลือเศษ 1/8 ช้อนชา แล้วก็กะทิ 375 ml คนคนคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ป้าป้าหนูไม่มีช้อนตวงขนาดเศษ 1/8 ช้อนชา ให้นำช้อนตวงขนาดเศษ 1/4 ช้อนชามานะคะ แล้วตวงเกลือลงไปแค่ครึ่งหนึ่งของช้อนขนาดเศษ 1/4 ช้อนชา ไม่งงเนาะ หลังจากคนแล้วเนี่ย สีของชามันอาจจะดูตุ่นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ให้เติมสีผสมอาหารสีส้มลงไปเล็กน้อย แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ไม่อยากเติมสีได้ไหมป้า ได้นะคะ ขนมมันอาจจะออกมาสีจืดๆนิดนึง เดี๋ยวมีให้ดูท้ายคลิป หรือว่าในตอนที่ชงชาค่ะ เพิ่มปริมาณของใบชาเอาก็ได้นะคะ ลองปรับดูแล้วกัน เสร็จแล้วพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะ นำชามผสมมา1ใบ ใส่แป้งมันลงไป 190 กรัม หรือ 1 ถ้วยตวงครึ่งแล้วตักออก 2 ช้อนชา เติมแป้งข้าวเจ้าลงไป 18 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะกับอีก 1 ช้อนชา คนคนส่วนผสมให้พอเข้ากัน จากนั้นค่อยๆเทส่วนผสมของของเหลวที่เตรียมไว้ใส่ลงไปทีละน้อย แล้วคนให้เข้ากัน เทคนเทคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมของเหลวที่เตรียมไว้หมด นำส่วนผสมที่ได้ไปกรอง ถ้ามีส่วนไหนเป็นเม็ดๆก็บี้บี้บี้ลงไป พักไว้ก่อน ถัดมามาทำในส่วนของขนมชั้นชั้นสีขาว นำแป้งมัน 130 กรัม หรือ 1 ถ้วยตวงเทลงไปในชามผสม แป้งข้าวเจ้า 12 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนพอเข้ากัน พักไว้ก่อน นำชามมาอีก 1 ใบ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 120 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง เกลือเศษ 1/8 ช้อนชา กะทิ 250 ml คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ค่อยๆเทส่วนผสมของน้ำกะทิลงในแป้งที่เตรียมไว้ เท คน เท คน ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำกะทิหมด จากนั้นทำการกรอง อย่าลืมถ้าเกิดว่ามีแป้งเป็นเม็ดๆหลงเหลืออยู่ก็บี้บี้บี้ลงไปด้วยนะคะ นำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟต้มจนกระทั่งน้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดมาทำการนึ่งค่ะ ป้าจะเริ่มต้นนึ่งด้วยการใช้ชั้นของชาไทยก่อน ตัวพิมพ์ป้าใช้ขนาด 19.5 คูณ 13.5 เซน ใช้พิมพ์ไซส์อื่นก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าขนาดของพิมพ์ที่ต่างกันเนี่ย ก็จะส่งผลให้ตัวขนมชั้นที่ได้มีชั้นที่หนาบางแตกต่างกัน ตัวพิมพ์ป้าไม่ได้นึ่งก่อนเทแป้งนะคะ คนชั้นของขนมชั้นชาไทยให้เรียบร้อย จากนั้นเทแบ่งมา 168 กรัม แล้วก่อนเทลงพิมพ์คนอีก1ครั้งนะคะ ใครไม่มีเครื่องชั่งให้แบ่งชั้นของชาไทยออกเป็น 5 ส่วน โดยกะกะเอาให้แต่ละส่วนมีปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะ หลังจากคนเรียบร้อยแล้ว เทชั้นของชาไทยลงไปในพิมพ์ ปิดฝาซึ้งแล้วนึ่งด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อนเป็นเวลา 8 นาที เมื่อใกล้ครบเวลาแบ่งแป้งขนมชั้นสีขาวมา 125 กรัม อย่าลืมคนทุกครั้งก่อนแบ่ง แล้วก็คนทุกครั้งก่อนที่จะเทลงพิมพ์ เมื่อครบเวลาเปิดฝาซึ้งออก ลองใช้ช้อนจิ้มจิ้มดูนะ แป้งจะต้องแห้งไม่แฉะเป็นน้ำ แบบนี้คือใช้ได้แล้ว ถ้ามันยังเป็นน้ำๆอยู่ให้นึ่งต่อก่อนที่จะเทชั้นถัดไปนะจ๊ะ นำแป้งสีขาวเทลงไปด้านบน เสร็จแล้วก็ปิดฝานึ่งด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อนเป็นเวลา 7 นาที ตัวแป้งสีขาวใครไม่มีเครื่องชั่งให้แบ่งแป้งสีขาวออกเป็น 4 ส่วน โดยพยายามให้แต่ละส่วนมีปริมาณใกล้เคียงกัน ตอนนี้นึ่งครบ 7 นาทีแล้ว อย่าลืมจิ้มจิ้มดูเพื่อเช็คว่าแป้งสุกดีหรือยังก่อนที่จะเทชั้นถัดไป เทขนมชั้นสลับสีส้มขาวส้มขาวแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งหมด โดยตัวชั้นสีส้มจะใช้เวลาในการนึ่ง 8 นาที ในขณะที่ชั้นสีขาวจะใช้เวลาในการนึ่ง 7 นาที ในการเทเราจะเทชั้นชาไทยทั้งหมด 5 ชั้น แล้วก็ชั้นสีขาวทั้งหมด 4 ชั้น อย่าลืมคนแป้งทุกครั้งก่อนแบ่ง แล้วก็คนแป้งทุกครั้งก่อนเทลงไปในพิมพ์ จริงๆพิมพ์ป้าที่ใช้อันนี้มันไม่ใช่พิมพ์หรอกค่ะ มันเป็นกล่องข้าวที่มีฝาปิดนะ เอามาประยุกต์ใช้เฉยๆ ขนมชั้นจริงๆทำไม่ยากแต่ใช้เวลาในการทำพอสมควรเลย ดังนั้นใครไปซื้อขนมชั้นอย่าต่อราคาแม่ค้าเลยนะ 30,000 ปีผ่านไปในที่สุดก็มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ชั้นสุดท้ายจะจบด้วยชั้นของชาไทยนะ สำหรับชั้นสุดท้ายนี้ให้ปิดฝาแล้วนึ่งด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อนเป็นเวลา 10 นาที ในที่สุดก็เสร็จสักทีน้ำตาจะไหล นำขนมออกมาจากซึ้ง ทาน้ำมันพืชบางๆที่ด้านบนแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนแกะออกจากพิมพ์ ห้ามรีบแกะตอนที่ขนมยังไม่เย็นสนิทเด็ดขาด ขนมจะติดพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวชิ้นนี้ป้าจะลองใช้พิมพ์ขนาด 7 คูณ 7 นิ้วทำให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งมันกลิ้งไปไม่ทั่วพิมพ์เนี่ย ให้เราเอียงเอียงพิมพ์ช่วยด้วยนะคะ ขั้นตอนทุกอย่างทำเหมือนกับพิมพ์แก้วเมื่อสักครู่เลยนะ ไม่ว่าจะพิมพ์ไซส์ไหนแบบไหน หลังจากทาน้ำมันพืชด้านบนแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งขนมชั้นเย็นสนิทแล้ว ให้ใช้นิ้วหรือพายแบนๆนะคะ แซะที่ขอบของตัวขนมชั้น นี่นะคะจะเห็นได้ว่าขนมไม่ติดพิมพ์เลยเห็นไหม แกะออกมาได้ง่ายๆเลยนะ จับพิมพ์คว่ำลงขนมก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้พิมพ์ขนาด 7 คูณ 7 นิ้วจะเห็นได้ว่าขนมชั้นจะออกมาเตี้ยกว่าขนมชั้นที่อยู่ในพิมพ์แก้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลองแกะขนมในขณะที่ตัวขนมยังไม่เย็นสนิทให้ดูค่ะ ตัวขนมมันจะหลุดออกจากพิมพ์ยากแล้วอีกอย่าง ตัวขนมก็จะมีการเสียทรงยู่ได้ง่ายด้วย ดังนั้นอย่าลืมพักขนมให้เย็นสนิทค่อยแกะออกจากพิมพ์นะสาว การตัดขนมชั้นให้ใช้มีดกดลงไปตรงๆนะคะ ขนมชั้นจะเป็นรอยตัดที่สวยกว่าการเฉือน ตัดขนมชั้นเป็นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ อันนี้เราจะทำให้มันดูเหมือนแซลมอนนะ ก็จะหั่นให้ค่อนข้างบางหน่อย ขนมชั้นที่ทำแล้วแนะนำว่าให้กินให้หมดภายในวันเดียวกันกับที่ทำ แต่ถ้ากินไม่หมดจริงๆ เอาขนมชั้นเก็บใส่กล่องปิดฝาหรือเก็บใส่ถุงรัดยางแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ วันรุ่งขึ้นเมื่อจะกินให้นึ่งให้ร้อนก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะแข็งโป๊ก ชิ้นนี้กับชิ้นเมื่อสักครู่จะดูแข็งๆหน่อย เพราะว่าป้าเก็บแช่ตู้เย็นมาแล้ว1คืนค่ะ นี่ขนาดว่าเอาไปนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วนะ ก็ยังจะดูแข็งกว่าตอนที่เพิ่งนึ่งเสร็จใหม่ๆพอสมควร การตกแต่งให้ดูเหมือนข้าวปั้น ป้าจะเอาข้าวเหนียวมูนมา แล้วใส่มะม่วงสุกไว้ข้างในด้วย เพราะว่าจะให้กินขนมชั้นกับข้าวเหนียวมูนป้าว่ามันก็ไม่เข้ากันนะคะ แต่งแค่ให้พอเก๋ๆไปอย่างนั้นละค่ะ แต่เวลากินจริงแนะนำว่าให้กินขนมชั้นแยก1คำ แล้วก็ข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงอีก1คำแยกกันนะ คลึงคลึงข้าวเหนียวมูนให้ดูเหมือนข้าวปั้น ไม่ต้องบีบแรงนะ เดี๋ยวมะม่วงด้านในจะเละ วางขนมชั้นชาไทยแปะลงไปด้านบน อันนี้ป้าแอบตัดขอบนิดนึงนะคะ ให้มันดูมนๆขึ้น เสร็จแล้วจ้า ถ้าจะตกแต่งเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนก็ง่ายๆ เอามะม่วงสุกใส่ลงไปในชาม ตามด้วยข้าวเหนียวมูน เรียงขนมชั้นลงไปรอบๆ นำขนมชั้นตัดเป็นเส้นยาวหน่อยแล้วฉีกให้แคบลง จากนั้นทำการม้วน ม้วนจนสุดแล้วนำมาอีก1เส้น ม้วนต่อกันนะคะ จะได้ดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น จับวางลงไปตรงกลาง ตกแต่งด้วยพาสลีย์เล็กน้อย เสร็จแล้วจ้า อันนี้จะให้ดูว่าถ้าไม่ใส่สีผสมอาหารลงไปในชั้นของชาไทยจะเป็นยังไง ชั้นแรกสุดอะค่ะ บนสุดเลย เป็นชั้นของชาไทยที่ไม่ใส่สีผสมอาหารนะ มันก็จะออกมาแบบว่าสีซีดๆตุ่นๆนะคะ ใส่นิดนึงมันจะดูสดใสดูสวยกว่า ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบชั้นสีส้มหรือชั้นของชาไทย ต้นทุนจะอยู่ที่ 44 บาท 48 สตางค์ต่อ 1 สูตร ส่วนที่เป็นชั้นของขนมชั้นสีขาว ต้นทุนจะอยู่ที่ 27 บาท 48 สตางค์ต่อ 1 สูตร เอาต้นทุนในส่วนของชั้นสีขาวและชั้นสีส้มมารวมกันจะได้อยู่ที่ 71 บาท 96 สตางค์ต่อ 1 สูตรนะคะ ใครตัดได้กี่ชิ้นก็เอาจำนวนชิ้นมาหารด้วยต้นทุน ก็จะได้เป็นต้นทุนวัตถุดิบต่อ 1 ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆ จะขายกี่บาทดีให้ดูต้นทุนวัตถุดิบต่อ 1 ชิ้นของเรานะคะ แล้วก็บวกกำไรที่พอใจ บวกค่าแรง ค่าที่ ค่านู่น ค่านี่ ค่านั้นให้เรียบร้อย แล้วค่อยตั้งราคาขายนะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า